สวัสดีครับ มีญาติของผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยเข้ามาปรึกษานะครับว่าคุณหมอแนะนำให้คนไข้เนี่ยต้องไปผ่าตัดเตรียมเส้นฟอกไตแล้ว แต่คนไข้ปฏิเสธ แล้วก็ไม่ยอมผ่าตัด ก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ผ่าตัดเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นตามมา ก็ดื่นทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยเมื่อไตทรุดลงเรื่อยๆ จนไตสองข้างหยุดทำงาน นั่นหมายความว่า จะเป็นหน้าที่ของ กระบวนการในการฟอกไตทางหลอดเลือดเข้ามาแล้ว เพราะกระบวนการฟอกไตก็เหมือนกับเป็นการ กระบวนการในการที่จะมาบำบัดแล้วก็ทำหน้าที่ทดแทนไตที่ไม่ทำงาน ทีนี้การฟอกไตทางหลอดเลือดเนี่ย หลักการก็คือการที่จะต้องดึงเลือดออกจากร่างกายคนไข้ แล้วก็ ไปสู่ยังเครื่องฟอกไต เครื่องฟอกไตก็จะมีการบำบัดก็คือมีการขับของเสียจากเลือด มีการปรับสมดุลเกลือแร่ ปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง เมื่อปรับเสร็จแล้วก็จะส่งกลับมายังร่างกายคนไข้ การเข้าออกของเลือด ที่ร่างกายคนไข้เนี่ย จำเป็นต้องมีช่องทางในการที่จะเอาเลือดออก ทีนี้กระบวนการในการที่จะดึงเลือดของคนไข้ ในขณะฟอกไตเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยหลอดเลือด ที่ใกล้ผิวหนังแล้วก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีผนังที่แข็งแรง แต่ว่าโดยทั่วไปร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่มีหลอดเลือดแบบนั้น จึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องผ่าตัด หลอดเลือด หรือผ่าตัดเส้นฟอกไตที่แขน การผ่าตัดเพื่อให้เกิดหลอดเลือด ชนิดพิเศษ ก็คือเป็นหลอดเลือดดำที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ แล้วมีผนังที่แข็งแรงทำให้พยาบาลเนี่ยสามารถที่จะแทงเข็มได้อาทิตย์ละหลายหลายครั้ง แล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลออกจากร่างกายคนไข้ด้วยความแรงของเลือดเนี่ยที่มากพอที่จะช่วยทำให้เครื่องฟอกไตเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์ นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไม เราจะต้องไปเตรียมผ่าตัดทำเส้นฟอกไต อีกประเด็นคือว่าการผ่าตัดเส้นฟอกไตเนี่ยไม่ใช่ว่าพอผ่าตัดวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะสามารถ ใช้ฟอกไตได้เลย เพราะหลอดเลือดที่ใช้ฟอกไตเนี่ยหลังผ่าตัดต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย3 เดือน กว่าที่หลอดเลือดดำที่ผ่าตัดไปจะมีการ ค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ผนังเนี่ย มีความแข็งแรงพอ แล้วก็สมบูรณ์ที่จะไปใช้ในการฟอกไต ต้องรอเวลา ดังนั้นคุณหมอก็จะมองแล้วว่า คนไข้ ใกล้ได้ที่จะเข้าสู่กระบวนการในการฟอกไต จึงต้องรีบไปเตรียมเส้นฟอกไตรอเอาไว้ นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่คนไข้คนนี้นะครับว่าถ้าคนไข้ ไม่ได้ผ่าตัด เส้นฟอกไตตามที่คุณหมอแนะนำ พอเวลาผ่านไปไตมีการทรุดตัวลง การทำงานของไตลดลงจนกระทั่งหยุดทำงาน อย่างสิ้นเชิง เมื่อไตหยุดทำงานหมายความว่าของเสียต่างๆความเป็นกรดด่างในร่างกายเกลือแร่ในร่างกายมันเสียสมดุล คนไข้ก็อยู่ไม่ได้ อาจจะมีอาการน้ำท่วมปอดซึมลงชักหัวใจเต้นเร็ว มีอาการบวม ก็จำเป็นต้องเข้าพาคนไข้ไป ยังโรงพยาบาลเพื่อที่จะฟอกไตแบบฉุกเฉิน นั่นหมายความคนไข้จะต้องเจ็บตัว ในการที่คุณหมอจะต้องแทงเส้นที่คอ เพื่อ นำเลือดของคนไข้ ออกจากร่างกายแล้วไปฟอกไตที่เครื่อง แบบฉุกเฉิน นั่นคนไข้ ต้องเจ็บตัวแล้วนะครับเพราะคนไข้ตอนนั้นเนี่ย คนไข้ไม่ได้ผ่าตัดเส้นฟอกไต หรือผ่าตัดไปแล้วแต่ว่าเส้นฟอกไตยังไม่โตพอ วิธีการก็จะมีอยู่2ทางก็คือทางที่1คือเป็นการแทงเส้นที่คอแบบชั่วคราว ชื่อก็บอกแล้วว่าชั่วคราวคำว่าชั่วคราวก็คือเส้นนี้ใช้ได้ประมาณไม่เกิน3เดือน ก็จะเกิดการติดเชื้อเกิดการอุดตันขึ้นมา อีกแบบหนึ่งก็คือการแทงเส้นที่คอเหมือนกันแต่ว่าปลายสายเนี่ยถูกฝังไปที่หน้าอก ที่เขาเรียกว่าเป็น perm cath หรือว่าการวางสายที่หน้าอกแบบกึ่งถาวร วิธีนี้ก็จะนานหน่อย ก็คืออาจจะใช้ได้ 1-2 ปีขึ้นไป ทั้ง2วิธีนี้ก็จะเป็นการประวิงเวลาทำให้คนไข้เนี่ยสามารถรับการฟอกไตได้ โดยระหว่างที่คนไข้ได้รับการฟอกไตจากสายที่แทงที่คอเนี่ยคนไข้ก็ควรที่จะถูกส่งตัวไปเพื่อที่จะไปผ่าตัดเส้นฟอกไตที่แขน ระหว่างนี้เราก็ฟอกไตโดยผ่านทางเส้นเลือดที่คอใช่ไหมครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้เส้นเลือดที่ผ่าตัดที่แขนเนี่ย มีขนาดที่โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเมื่อถึงเวลาที่หลอดเลือดที่แขนโตขึ้นคนไข้ก็สามารถที่จะรับการฟอกไตโดยผ่านทางหลอดเลือดที่แขนแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยในคนไข้ที่ ไม่ได้รับการผ่าตัดเส้นฟอกไตที่แขน พอเวลาถึงจุดเวลาที่จำเป็นต้องฟอกไตเนี่ยก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย ในทางกลับกันถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีการเตรียมเส้นเลือดที่แขนอย่างทันการ พอถึงเวลาที่ต้องฟอกไตผู้ป่วยก็จะมีเส้นเลือดที่แขนพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการในการฟอกไต ทำให้การดูแลเนี่ยมีความซับซ้อนน้อยลง ครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ